สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ คลิปนี้นะครับทางช่องของเรานะครับจะทำการวิเคราะห์โรม่านะครับต้อนรับการมาเยือนของโตริโน่นะครับซึ่งคู่นี้ทำการแข่งขันวันที่ 17 ธันวาคมนะครับเวลาตี 2:45 นะครับตามเวลาประเทศไทยสถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับทั้งคู่พบกันทั้งหมด 37 ครั้งนะครับโรม่าสามารถชนะไปได้ทั้งหมด 23 ครั้ง เสมอ 9 ครั้ง แพ้ 5 ครั้งสถิติในการพบกัน 6 นัดหลังสุดนะครับโรม่าสามารถชนะไปได้ทั้งหมดอยู่ 4 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง เจ้าบ้านโรม่าตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับผลงาน 6 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด ยิงได้ 11 ประตู เสียไปทั้งหมด 6 ประตู ปีนี้ลงเตะในบ้านทั้งหมดอยู่ 5 นัด ชนะ 3 นัด เสมอ 2 นัด ยิงได้ 12 ประตู เสียไปทั้งหมด 4 ประตู เก็บได้ 11 คะแนน เรามาดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างอย่างโตริโน่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 19 ของตาราง ผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับเสมอ 2 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 7 ประตู เสียไปทั้งหมด 11 ประตู เก็บได้ 2 คะแนนสำหรับปีนี้ออกไปเยือนทั้งหมดอยู่ 5 นัด ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 8 ประตู เสียไปทั้งหมด 11 ประตู โรม่านัดที่แล้วนะครับบุกไปชนะโบโรชยานะครับ5-1 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเปาโล ฟอนเซกานะครับน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยให้ดอรินโซ เปเลกินีนะครับแล้วก็เฮนริก มคิตายานนะครับน่าจะปั้นเกมบุกให้กับทีมและหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับเอดินซิโก้กองหน้าของทีมในการลุ้นยิงประตูโตริโน่นัดที่แล้วนะครับเล่นในบ้านแพ้ให้กับอูดิเนเซ่นะครับ2-3 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างโมเรโนลองโก้นะครับน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 3-5-2 โดยให้วินเฟสสเตฟานและก็คริสเตียนอันแซนดี้นะครับลงเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายทั้งขวานะครับหาจังหวะในการเปิดบอลเข้ากลางประตูให้กับอันเรียลอปตินะครับและซิโมเน่ซาซ่านะครับสองกองหน้าในการรุ้นยิงประตูส่วนฝั่งของโรม่านะครับเจ้าบ้านน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่โตริโน่นะครับผู้มาเยือนเพื่อเก็บ3คะแนนเต็มเพื่อลุ้นไปเตะบอลยุโรปในปีหน้าโดยให้เฮนริกกองหน้าของทีมที่ปีนี้นะครับฟอร์มสดสุดๆนะครับสำหรับปีนี้นะครับยิงไปทั้งหมด5ประตูแอสซิสต์4ประตูเป็นตัวความหวังในการทำเกมบุกนะครับให้กับทีมส่วนโตริโน่ทีมเยือนนะครับน่าจะเน้นเกมตั้งรับและหาจังหวะสวนกลับเร็วโดยให้อันเรียลอปตินะครับกองหน้าของทีมในการเป็นตัวลุ้นทำประตูซึ่งแพ้มา2นัดติดนะครับทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับรองบ๊วยของตารางนัดนี้โรม่าน่าจะเอาชนะโตริโน่ผู้มาเยือนไปได้อย่างสนุกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ